นี่ ตู้ทึบโอเพ่นครับ
คนดูก็ดูไปนะครับใครแพ้ลงก็มาครับ
อันนี้ช่างหนิงว่าวเกียร์ครับ
ทีมงานแชมป์บางพีครับอยู่ไหนครับ ตอนนี้โน้ตเต็กรูดเรียกแล้วนะครับ แชมป์บางพีอยู่ไหนครับโน้ตเต็กรูดมารออยู่หน้าเส้นแล้วนะครับเกียร์ว่าวครับ หรือว่าวเกียร์นั่นเอง
1449ครับ
และดูเวลาครับยืนลุ้นกันที่เลี้ยวเหลียวครับเพราะ 10.299 ครับทีมงานดีใจครับหลังจากที่เกียร์ไม่ว่าวแล้วนะครับ
10.299ครับ 10.299
มาครับคันต่อไปคู่ต่อไปมาเลยครับ
ตอนนี้หน้าเสือกำลังฟุ้งนะครับนักลงทุน พร้อมแล้วคนยักษ์พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วเชิญครับงานนี้ตู้ทึบนี่เราระบุแล้วนะครับนอกจากใช้คำว่าตู้ทึบโอเพ่นแต่บังคับด้วยยางฮีโร่แดกเท่านั้นนะครับ
ใช้ยางฮีโร่แดกครับ คันที่สองครับ คันนี้จากไหนในช่างดุล
ครับประจำรถด่วนครับ
ขับโดยโอท็อปขยี้ครับ
ปินชัยรัตน์ อนุญาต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 ครับอนุญาต ไม่ติดอนุญาตนะครับ คุณไม่รู้ว่าผมตั้งตัวตักครู ดูวันนี้ครับตู้ทึบทีมงานช่างดุลมาได้ครับแต่ที่แน่ๆของผิดกฎหมายมาแล้วนะครับอย่าอยู่ท่าเองเลยล่ะ
ช่างดุลมาได้ครับ
ไหนอ่ะ อ๋อ
1490ครับ
จะ9หรือ10จะ9หรือ 10.120 ครับ
10.120 10.120ครับ
มาครับคู่ได้คู่เลยนะครับ
ลงทุนบานแล้วครับคนยักษ์พร้อมยังครับนักลงทุนเพียบแล้วครับ
มาแล้วครับ สายตลอดการครับมาแล้วครับ กลัวไม่ทันครับสมัครแม่ง2เบอร์เลยครับแชมป์สายตลอดการครับ
track A ครับแชมป์บางพีครับ ส่วนใน track B จากไหนอ่ะ
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
มาต่อกันครับคู่นี้ครับ รถตู้ทึบโอเพ่น
แชมป์บางพีครับ กับทางด้านของ เฮ้ยใครมีที่เติมลมไฟฟ้าวะ หรือมาเติมลมล้อหน้าแบบใครมีที่เติมลมไฟฟ้า
Track B ครับเบิร์ดโปรสปีด
เอามาหน้าเส้นหน่อย รถมอเตอร์ไซค์ service ยางหน้าแบนครับ
เจริญ การยาง
เมื่อกี้กูก็วิ่งมาเยี่ยทำไม
Track A ครับเปรมปีฟาร์มครับแชมป์บางพี
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับแชมป์บางพีทางด้าน track A นะครับเบิร์ด โบสปีดทางด้าน track B
1444โอ้ยว้าว1437 10.331ครับเบิร์ดโบสปีดครับ
โอ้ 1437ครับและดูครับว่าวเกียร์ไปนิด
10.410ครับว่าวเกียร์ไปหนึ่งดอกครับ
17.410 ครับ มาครับอีกหนึ่งคันครับคันนะครับ
นี่ก๊อตลังสิตครับช่างสอนคอกซิ่งครับ
แชมป์บางพีเหลืออีกหนึ่งคันแล้วก็จบจากรุ่นนี้นะครับคู่เจนเพชรอันคันละหนึ่งรอบนั่งแล้ว มาดูครับคันนี้ครับ อันนี้เป็น
อันนี้ต้ามือแตกครับ
สอนคอกซิ่งนะครับแต่เอาตู้ทึบมาแข่งนะครับ ช่างสอนคอกซิ่ง
ดูครับก๊อตลังสิตครับช่างสอนคอกซิ่ง
รถเก่งจะเทสตอนไหนเดี๋ยวรอให้แชมป์บางพีได้พักแป๊บนึง
1503ครับ ก๊อตลังสิตอ้าวยกไปแล้วครับ
อ้าวยกไงวะ ยกไงวะ